ย
ไปไหนไปไหนไปไหนปุ๊บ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  เป่า คมไม้นะ
ก็เอา
เอาใส่นี่เนาะ
หลังเลขกับเม้นเลย
เอ้ย
เป็นได
อีกแล้วครับผมอีกแล้ว
ได
ไม้นี้
มันหลุดไปเร็ว
เอาหลุดจะบอก
โอ้ยหลุดแล้วพลาดเลย
โอ้ยกบใหญ่ครับผม
ได้มันเนาะ
โอ้ย เอียงกันนะ
ดักคน
เพื่อนดักคน
นี่ตะกี้ต่อย
ป้า พี่น้อง
ได้ สิบกับอันเนี้ย
กบใหญ่ ใหญ่มากครับผม หลังจากกินข้าวเสร็จนะครับผม EP นี้ก็จะพาไปหยามเบ็ด
ยามเบ็ดรอบแรก
เดี๋ยวเรามาลุ้นนะฮะ
รอบแรกเขานี่แหละแหกหมาน
จะหมานไม่หมานไม่รู้นะฮะตอนนี้ ไปพร้อมกับสมุนนะผมนี่ นำทางไปแล้วไปส่งทาง
โอ้ย
ไปไหนไปไหนไปไหนปุ๊บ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  เป่า คมไม้นะ
ก็เอา
เอาใส่นี่เนาะ
หลังเลขกับเม้นเลยโอ้มีรุด
ใส่นี่สุดยอดมากครับผม หลังแรกของเราในหิมสะ
โอ้
โอ้ยเอาละฮิปโปด
โอ้เต้ยบ่ต้อง ธรรมชาติ โอ้โหต่อเลยคุณ
ปดหยะเถอะโว้เบ็ดนี่
ยอมได้ผมได้
นี่ครับผม หลังจากที่ เราได้มาแล้วนะฮะเราก็จะ เก็บใส่ถุงแยงแล้วก็จะไป เอาไส้เดือนใส่ต่อนะผมเอาไส้เดือนตัวใหม่ใส่นะครับ เอาไปพายสัน นี่ไส้เดือนของเราก็ไม่รู้ว่าจะยามได้อีกกี่รอบนะครับผมมันค่อนข้างที่จะตายนะไส้เดือน ใช้ได้เหมือนกันครับผม โอ้โดนจอมว่ะ
เท่าใด
จังวะ ป๋าบ่ ข้างหลังข้างหลัง เอามันยังสิมานี่ละ โอ้ยเสียบใหม่ครับผมเมื่อกี้ตัวใหญ่มากนะฮะตรงนี้ น้องหมาก็ยังมาเหมือนกันนะครับน่าจะอยากมาเล่นด้วย
เก่ง
ไปครับผมไปชมหลางใหม่กันต่อนะครับหลางนี้ก็ได้มาแล้วหนึ่งตัว ตัวแรกแหกหมานเลยนะฮะ
ไม่ได้หูพักเลยนี่
เดี๋ยวมาลุ้นหลางนี้อีกนะครับผม เป็นไดไปไดไปไดอุ้ยเฮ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 ้ย
โอ้
เอาเมื่อกี้มันติ่งอยู่ด้วยเหรออุ้ยสองตัวผมนู่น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 สุดยอดมากสุดยอดมาก
โอ้ ยสองตัวแล้วก็ชื่อเนาะ แล้วก็ชื่อเนาะ ว้า
กะจังว่านะครับผม อุ้ย ความหมายนะ สุดยอดปุ้ยใสนี่นะครับผม หมานสุดๆในวันนี้นะฮะ
สองแต้ม
หมายนี้2แต้มนะครับหมายนี้อุ้ยใสได้การเนาะ
สองแต้ม
ลุงบูนนี่สุดยอดนะครับผมสุดยอดหมานมาก
เทียนเบ็ดกบผมเนี่ย
นี่ เซียนเบ็ดกบนะผม โอ้โห
ตัวนั้นดิรุดระบบ
หลังนั้นก็ยังมีนะผม
เป่าตัวนั้นก่อนไป
นั่นนะไปเอาตัวนั้น มาเดี๋ยวมันจะหลุดนะผมเราต้องรีบเอานะ ใส่โอ้โห สุดยอด
สองแต้มสาม
ตัวคุณได้เฉย
ความหมาน
แต้ม
ตัวคุณได้เฉย
นะ
ดองหมดน่ะน่ะน่ะเบ็ดน่ะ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 ไม่น่ะกระเดยเนาะ
ดอกอยู่ป่ะ
บ่มีหยัง
ไซส์นี้มันใกล้ป่านะครับผม เราก็เลย ได้นะครับผมยามมาแล้ว3หลาง
สามแต้ม
3หลาง3แต้มนะครับหมานสุดๆในวันนี้นะฮะ ไม่หล่อแต่หากินหมานนะครับผม
บ่ถือบ่มันพลาดเลย
มันบ่ทึบ่
ฮะ
ตอนนี้กำลังใส่ไส้เดือนทดแทน ตัวเก่านะผม ตัวเก่าที่ถูกเบ็ดนะ
ไปไปพี่ ลงไปน้ำ
โอ้จิโป่งครับผม2ตัวนะกำลังสู้กันเลยโอ้โหนี่ สุดยอด เนี่ยโอ้โห สู้กันขนาดนี้เลยนะฮะ เดี๋ยวผมจะเอาจิโป่มนะ เดี๋ยวจะจับเอา2ตัวเลย จะเอาไปจี่นะผมเนี่ยนะ เอาไม่ออกนะผม อ้าวไม่ได้จ้อยนะผม เนี่ย เอาปล่อยมันเข้าไปนะผมให้มันเข้าไปสู้กันข้างในนะเดี๋ยวมันก็จะไต่ออกมา หรือเปล่าโอ้ไม่ไต่ครับผมไม่เป็นไร เดี๋ยวไปหยามเบ็ดกันดีกว่าครับผม ตอนแรกกะจะเอาทั้ง2ตัวนะ โลภมากมักจะลาภหายนะฮะ
ไปแล้วพวกเราจะกิน
โอ้ย
โอ้ย กินแล้วสิบ่
กินแล้ว โอ้ยกบกินแล้วนะครับแต่ว่า มัน
มันกินเร็ว
เอามันยังสิเข้ามากินไหม เดี๋ยวมันมากินใหม่ครับผมมันหลุดนะ
หลุด
มันหลุด ว่าเป็นยังเดี๋ยวมันมากินไหมนะครับ เกือบได้อีก1ตัวนะฮะ พลาดเลยเนี่ยเดี๋ยวเราก็ใส่ใหม่ครับผม ใส่ใหม่แล้วก็ รอลุ้นอีกรอบ2นะครับรอบแรกมัน ด่องเข้าไปตรงในสลามไม้ตรงนี้นะ ไฟผมก็ไม่สว่างเลยครับผม โอ้ย
เป็นได
อีกแล้วครับผมอีกแล้ว
เป็นได
ไม้นี้
มันหลุดไปเร็ว
เอาหลุดจะบอก
โอ
โอ
โอ้
้
ยหลุดแล้วพลาดเลย
มันกำลังกิน
มันกำลังกินเนาะ
มันดีเนาะ
โอ้ยหลังนี่หลุดไหม
เรียบร้อยตัวบักใหญ่หนึ่ง
หน่อย
เฮ้ย
โอ้ยกำลังว่าจะโชว์อีกหนึ่งตัวนะครับผม ไปจอยมันหลุดมัน เพิ่งกินนะครับผมมันกินยังไม่ถึงเบ็ด ก็เลยไม่ได้นะฮะเดี๋ยวไม่เป็นไรครับผม
กินท้าได้ ยืดไม่ยากก็ดีอยู่
มันอาจจะบถือเบ็ดนะ
มันกำลังกิน ดีหรือเปล่า
นี่ได้สัน อ๋อเป็นเหมือนจะเบ็ดเจ้าคาดจะบอก
นี้เนาะ นี่เนาะเขาโลอยู่นี่
สิเลอ
จะเดินนี่
โอ้ย ไม่ถูกครับผมหลางนี้นะ
ง่ายครับไม่กิน
ใหญ่ขนาดเนาะ
โอ้โห
อีอย่างก็นะ โอ้โห
เป็นได
ไซส์นี้ครับผม เปิด
เป็นได
เอา
โอ้มันสิรุดแล้วมันสิรุดแล้วนะมันติดปะนะ
พอ
<laughs> สุดยอดสุดยอดครับผม
โอ้ตัวตึงๆโอเค
หมานสุดๆเต็มปะเลยเนาะ
นอน แต่มันได้ติดแล้วเฉย
เป็นไดหัน
หลังก็บวก
หลังที่เก้า
หลังที่9เราเพิ่งได้กบไป 4-5 ตัวนะฮะ พอร์ตมันสิได้ บางพอร์ตก็บ่ได้
หลังนี้ก็บุยถือ
มันก็จะมีตัวที่ถูก
วันนี้เราไปฉีดนี่เนาะ
แล้วก็ไม่ถูกนะฮะ เมื่อกี้เราได้จากตรงนี้นะผมแล้วก็จะ เสียบไส้เดือนใส่นะฮะแล้วก็จะ พยายามตัวใหม่แทนนะฮะ
ที่จะเดินหมด
โอ้
หมดห้อยดูพี่
โอ้ยกบใหญ่ครับผม
เป็นอะไรนั่นเนาะ
ว้าเห็นดักเฮ้ย
โอ้ย
ดัก
อย่างก็นะ
เห็นดักคน
เพิ่นดักคน
นี่ตั้งตีต่อย
ป้าพี่น้อง
เป็นได ติดกับอันเนี้ย
โอ้ กบใหญ่ ใหญ่มากครับผม
โอ้
โอ
ย้
สุดยอด
มาเร็ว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 มันชิรุดอ่ะ
เอาให้เป็นถ่ายคลิปก่อน
เอ้ยมา
<laughs> เอาเร็วเร็วเร็วเลย
มา
อ๋อใหญ่ครับผม เต็มกำมือ เนาะ
บักนี้บักฮักขาเนี่ย โอ้คือฉลาดตรงที่ตีตายเนาะ
กบมันก็สลาดนะครับผมมันนอนแผ่แบบ แผ่แผงแว้งนะครับผม
ให้กินหัวท้องไปเลยเนี่ยกินได้นี่ออกเลยท้องสิหลุด
โอ้ เต็มกำมืออันยะ
โอ้ทีนี้ปลดเนี่ยโอ้ โอ้ยโอ้ย
ตัวมันใหญ่พอเนาะมันเลยปลดยะ
โอ้ มันกินคอกดิ เอาเปกข้างในเพื่อนนั่นแหละ ไปกินทอได้ หนอ ปวดเหาะจะได้เฮ้ย
รุ่นนี้พิลึกเนาะ โอ
นั่น้
ย
รุ่นนี้แล้ว จะเป็นรุ่นนี้หมด จักเรื่องใดเนาะ
แมน เดี๋ยวรออีกสักหน่อยครับเราก็จะได้รุ่นแบบบิ๊กๆแบบนี้นะครับผม
ไปเดี๋ยวมันรุดนะ
<laughs>
ไป คลิปใหม่นี่ก็มันแท้สัก คลิปใหม่ก็มันตัวใหญ่แท้นี่ ไหน
ทรงคือจะบ่ถือเนาะแต่ถือเสย
เป็นได
โอ้ยมันไกลป่าแน่เนาะมันก็เลยถือ ซาแต่ขี้กระเดินเฮานี่นะสิหมดละ
ขี้จะเดือดไปเลยนี่นะ
รอบสองเฮาสิได้อยู่บ่นี่
ยันบ่ไรขึ้น
ไปเสียบทดแทนครับผม
โอ้ มันคือฉลาดนะเว้ยคือที่ต่อ
เมียคุณมอตะพังคุณแล้วละผม
โอ้ยหลังนี้ก็บ่ติ่งเลย เพราะว่า กบติดเอ้ยกบมันมาเล่นอยู่บ่
โอ้ บ่เล่น
รุดเลยสิบ่
บ่เล่น
บ่เล่นเนาะ ขี้เดินยังเหลืออยู่
งาน
ไปทางไหนบ่เนี่ยเฮา
โอ้โห ตอนนี้ก็เหลือเบ็ดประมาณ 5-6 หลางนะฮะ
กินกับเฟซที่วัดเล่น
กบเราก็ได้ประมาณนี้นะครับผมได้ไม่ เยอะนะ
ไหน
ถือบหลังนี่
โอ้ยกระปู
โอ้ยหลุด
กิน
กระปุกดิน
ปูกิน
กระปูบ่
ปูกิน สิคือพี่น้อง
เอา
แหนบ่เฮ็ดปูก็บ่เฮ็ดกระปูซะเนาะ
กระปูเห็นนะ
ห้อยมันนี่สิบ่งสิ
ห้อยกบ ห้อยกบนี่นะ สามตีนนั่นนะห้อยตีนนั่น
หอยตีน กบมันแก่ไป กบน้อย
ถ้าเป็นกระปูมันจะไปห้อยซิบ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 เข้าไป
โอ้หลุดไปครับผมหลังนี้ ปลาก็เริ่มค่อนแล้วนะครับผมปลาน้ำเริ่มแห้งแล้วนะ
ยังดีเลย
ไปเดี๋ยวเดินทางไป หลางต่อไปครับผม ตอนนี้กบน่าจะได้ราวๆประมาณ3 ขีดนะฮะ ถือว่าบ่หมานมาได้เนาะรอบนี้ ตอนเราใส่รอบแรกนั้นเสร็จโอ้เขาว่า ถ้ามันบุรุษก็จะได้แหละ แต่ว่ามันบรรลุหลายหลางนะ
3 4
หลุดหลายหลางเกินนะครับผม บางตัวก็ยังไม่ได้กินนะครับ เราไปเจอก่อนมันก็หลุดก่อน
ไหนไหนไหน
ฮะ
ไหน
มันมีกบนะนี่ที่จะเดินอยู่
โอ้ไปซะ
ไปพูดแล้วผมมันหลังนู้น
ตอนนี้ก็ได้เดินทางมาถึงกระท่อมแล้วนะฮะ กบเราก็ได้ ที่ใด ได้หลายแท้ โอ้กบเราได้ประมาณนี้นะฮะ 6-7 ตัวนะครับผมถือว่า ก็หมานอยู่แล้วผมในรอบแรกนะถ้ามันไม่หลุดไปก่อนนะครับเราก็อาจจะได้เยอะกว่านี้นะครับโอ้มีแต่สังหมดเดี๋ยวนี้ เปิดมาสั่นเอาไปชั่งดูแล้วผมรอบแรกเราได้กิโล ครึ่งโลนี่ละโอ้ย1 โล บุเป็นสังบุบ สังออนสบ
หมอ
โอ้9 ขีดนะครับผมนี่ตัวนี้เราได้9 ขีดในรอบแรก
ยังอีกขีดปุโล
ยังอีกขีดหนึ่งนะครับผม
มันดู
ได้การ
โลเนาะ
ถ้าไม่หลุดนี้เราได้ประมาณโลครึ่งนะผม ถ้ามันไม่หลุดนะฮะแต่ไม่เป็นไรครับผมเดี๋ยวเรามาลุ้นกันในรอบที่2 นะครับ
เดี๋ยวไปแก้แค้นใหม่
เดี๋ยวไปแก้แค้นในรอบที่2แต่ว่าไส้เดือนตอนนี้เราหมดแล้ว ไส้เดือนหมดแล้วนะฮะเอามา น้อยเกินไปนะครับไส้เดือนเราเอามาน้อยเกินไป
แก้แค้นใหม่
อันนี้ก็เป็นโซลาร์เซลล์นะครับจากคูลิมนะฮะก็ขอบคุณนะครับที่สนับสนุน โซลาร์เซลล์มานะฮะผมถอดมาจากกระท่อมสาวเมินเลยนะ เอามาติดอยู่ที่เถียงลุงบูนนะครับเอาไว้ถ่ายคลิป เถียงแกก็ไม่มีไฟนะผมไม่มีไฟส่องสว่างนะ
คือบล็อกนี้จากสองตัวนี่ก็บ้าเถอะ
ไฟส่องสว่างไม่มีเลย
ตื่นมาคน บอกเขาบ่เป็ดเลยเรา น้องมุ้ยต่อยดิเฮ้ย บอกง่ายนะมุ้ยต่อยดิ
บ่ตายเนาะ
งอ
โอ้โหกบตัวใหญ่มากผมตัวเดียวน่าจะประมาณสัก3
งอ
ขีด 4 ขีดได้เนาะ
โมเมนต์เพชรตึกตีต่อยดิ
<laughs> ไปครับผมเดี๋ยวเราพักเบรกนะฮะพักเบรกแล้วก็ รอหยามในรอบที่2นะไม่รู้ว่าจะหมานไหมต้องมาลุ้นกันครับผม หลังนี้ก็ถูกนะครับผมหยามในรอบที่2นะฮะ แต่ว่าตัวเล็กเกินไปครับผมไป จับเลยครับผม หลังแรกแหกหมานนะครับหลังแรกแหกหมานในการหยามรอบที่2นะครับ โอ้โหผูดองน้ำอีกแล้ว เครียดดีน่า เนาะ โอ้อันนี้คือได้ตรงบริเวณสระนะผมสระที่ไม่มีปลานะปกติสระจะมีปลาแต่ว่าสระนี้ไม่มีปลานะฮะ นี่ได้มาแล้วครับกบหนึ่งตัว ตอนนี้ก็มายามสองคนนะผม อีกคนหนึ่งสแตนบาย รออยู่เถียงนานะฮะ เราก็จะใส่ เบ็ดตัวใหม่แทนนะครับ ตอนนี้คือไม่หมานเลยนะครับ ตั้งแต่ยามมา ได้แค่ตัวเดียวนะครับรอบนี้ ไส้เดือน ตุยหมดนะผมเนี่ยหลังนี้ก็ไม่ถูกนะฮะ คือไส้เดือนขูดมาแล้วมันตุยนะครับ มันตุยไปหมดเลยโอ้น่าเสียดายมากผมได้แค่ในช่วงแรกๆนะครับถ้าไส้เดือนไม่ตุยก่อนก็คือ น่าจะได้เยอะอยู่นะครับ EP นี้ก็มันมานเท่านี้แหละครับผม เดี๋ยว EP หน้าครับผม EP หน้าก็น่าจะ ไปหาใส่เบ็ดปลานะครับผม
หลังชุดท้ายบ่
EP หน้าจะไปหาใส่เบ็ดปลานะ ส่วน EP นี้ก็จะ ก็หมานอยู่นะผมก็ถือว่าได้อยู่นะฮะก็ดีกว่า ไม่ได้มาใส่นะฮะ หลังสุดท้ายและท้ายสุด
โอ้
โอ้โห อยู่สังมังคือเก่า ไม่ถูกไม่โดนเลยนะครับผมโอ้โห ได้ตัวเดียวโดดๆได้แค่ตัวเดียวจริงๆเลยนะฮะที่ติดเบ็ดในสระ
หลุนนี่แล้วลอยใช่ได้หลุนนี่เนาะ
มาผมฟันกบฟันกบ ฟันกบแล้วก็จะแยกย้ายกันกลับบ้านนะครับ EP นี้ก็จะ มีประมาณนี้นะฮะมันหมานกันทุกคน ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม ล่ำลาไปกับ การปั่นกบ โอ้โห
เอา
มาสัน
โอ้ย
สุดเหยกเอารถเจ้านะเอากบใหญ่ก็อยู่นี่ละ
บอกอีกตัวหนึ่งบอก
โอ้เอาละ
อีกตัวก็ได้ไหม
เอามาสัน
อีกตัวนึง
มา เอาตัวน้อยก็ได้ตัวน้อยตัวน้อยบอกเอาตัวใหญ่นะตัวใหญ่ให้เจ้าเลย เอาสำเร็จละ
อะไรสามตัว เอาได้ครบตัว เอาก็ได้สามตัว เอาสามตัว
ได้กบได้หมักบวบด้วยครับผมวันนี้มันมานครับผม ไว้พอกันคลิปหน้า
ได้ทำนี้แล้วเนาะ
ลำลาไป
โอ้ยผมคิดจะเดินคนกับเพื่อใช้เบ็ดพูดคิดจะเดิน ต่อเบ็ดป่ามาเสือโอ้ ได้ โอ้ยาลงแล้ววะเนี่ย